คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามหมาตัวนี้จะตายนะครับผม โอ้โหทุกคนตอนนี้หมาตัวนี้ก็แปลงร่างนะทุกคนโอ้โหหมามันดีใจนะครับโอ้ไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโต๊ะเดี๋ยวมาทุกคนนะแล้วก็วันนี้นะทุกคนเราก็จะมาแบบว่าผจญภัยในบล็อกเพชรกันนะเข้าใจไหมหวาน
แล้ว
เราอยู่ใน Minecraft ที่
เขาไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจใช่ปะคือที่เราเห็นบล็อกป่ะเนี่ยบล็อก
<chuckles> อ่า
นี่ คือบล็อกใช่ปะ เราสามารถเข้าไปในบล็อกได้นะหวาน
ใช่ใช่ ใครจะเข้าไปในบล็อกได้แกเนี่ยเขาจะขุดลงไปยังไม่ได้เลยจะเข้าไปได้ไง
ไม่เราจะเข้าไปในบล็อกนี่เลยเว้ยหวานก็คือแบบว่านั่นแหละเราก็จะแบบว่าไปหา Ender Pearl นะก็คือที่ drop จาก
อื
Enderman นะแล้วก็ปาเข้าไปหวานแล้วก็มันจะสามารถเข้าไปในบล็อกได้นะ
ม อ๋อ
แต่ตอนนี้
อ๋อมันทำงี้ได้เหรอไม่เคยรู้เลยอ่ะ
ใช่ แต่เราอาจจะไม่ค่อยเข้าไปในบล็อกดินหรอกนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราจะเข้าไปในบล็อกเพชร
บล็อกเพชรเลยเหรอแกมันหายากมากเลยนะ
ใช่ซึ่งตอนนี้เราต้องไปหาของกันเข้าใจไหมหวาน
ได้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 ไป
โอเคที่รักนั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นคนตัดไม้ส่วนที่รักก็ไปฆ่าจะเดินหาอาหาร
<chuckles> แกเจ้าหมู
และทุกคน
ไม่อย่าทำอะไรนะอย่า
ถ้าอยากให้ทำ
อย่า
อีก EP หนึ่งก็ขอสัก 5,000 ไลค์นะครับเพราะ
อย่า
EP หนึ่งเราจะทำแบบว่าเอาชีวิตรอดใน Iron Golem นะครับผมนะโอเคนั้นเราขอตัดไม้ก่อนนะทุกคน
อ่า อยากให้ทำบล็อกอะไรก็คอมเมนต์มานะทุกคนเผื่อแบบเป็นลาวาเป็นอะไรงี้เดี๋ยวพี่ไปหา
ใช่ เฮ้ยที่รักตอนนี้เราก็เขาเรียกว่าเข้ามาอยู่เขาเรียกว่าขุดลงมาใช่ไหมหวานซึ่งเขาได้ยินเสียง
ขุดลงมา ใช่ใช่
Enderman ด้วยข้างหน้าเราที่รักซึ่งเราต้องหา Enderman Ender Pearl สิ Ender Pearl ประมาณ2ลูกนะหวาน
เอนเดอร์โพใช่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 
นี่ไง
เฮ้ยแค่นั้นไงอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน
2 ตัว2ลูกที่รักก็ต้องฆ่ามัน
ได้ ได้
ที่รักจัดการเลย
ไปเลยไหม อย่า <chuckles>
ที่รักอย่าเข้าไปอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ตายที่รักเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดินเข้ามาก่อน เดี๋ยวเขาจัดการเองนี่เห็นป่ะมันเข้ามาไม่ได้เห็นป่ะ
เย้
นี่ที่รักดูดิมันเข้ามาไม่ได้
แกเสียงมันน่ากลัวมากมันกำลังโกรธเขา
เดี๋ยวเขาจัดการเองก็ที่รักไปตีมันน่ะพูดเหมือนจะเจอเพชรนี่มีเพชรด้วยที่รัก
เออ <chuckles> เฮ้ยเอ้ยใช่ใช่จริงด้วยเขามัวแต่มอง Enderman
นี่
เมื่อกี้มันแบบ
นี่
โอ้ที่รักเก่งมากที่รักสู้ๆนะ
นี่ ฟัน นี่ฟัน
เขาจะยืนดูเขาจะเป็นผู้ชมที่ดี
อะไรของแกเนี่ยที่รักเขาได้มา2อันแล้ว ที่มาช่วยเขาตีหน่อย
ได้ เดี๋ยวนึง
เร็ว
ขอรีเลือดก่อนไปเดี๋ยวเขาขุดเอง
โอ้ย
เขาจะเป็นคนไปขุดนะที่รักสู้ไป
ได้เลยได้เลย ขุดให้มันครบ้
โอ
9 เม็ดนะที่รัก
ได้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 
โอ้ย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 มันกัดมันกัดมันตีนี่ไงที่รักเขาได้มา3
ปึ๊บ ได้สิ
Ender Pearl
โอเคโอเค
ครบไหม9ก่อน
ได้แปดน่ะ
ไม่ไปหรอต้องหาเพิ่มมันดิ
แล้วเราต้องไปหาเพิ่มแล้วแหละใช่ใช่
ใช่ โอ้นี่ไง
โอ้โห เฮ้ยอันนี้เกินเลยอุ้ย
ขุดเลยขุดเลย
นี่ครบแล้วเดี๋ยวเอาเพิ่มดีกว่าเผื่อมันครบ
นี่ไงครบแล้ว จึ๊บ
มาโอเค11เลย
นี่ที่รักเอามาเดี๋ยวเขา
เฮ้ยดิรักเสียงมันอะคืออะคืออยู่ข้างหลังเขา
ไง
ไป นั่นน่ะซอมบี้
เดี๋ยวเอาบล็อกมาเอ้ยเอาเพชรมาเดี๋ยวเขาคาบให้
นี่ อ่ะเอาไป
จึ๊บ นี่เราคาบอย่างนี้เลยนะครับนี่ไงได้มาแล้ว
โอ้สวยไปเอามาให้เขาอันหนึ่งดิ
มันดูธรรมดามาก นี่อันนึงของเขาก็อันนึงเหมือนกัน
โอเค
ยากพร้อมแล้วนับนะ
พร้อม
มา
มา
3
สาม สอง
2 1
หนึ่ง
ฮึบเฮ้ย
โอ้
อู้
เฮ้ย
นี่คือในบล็อกเพชรสินะ
เฮ้ยในบล็อกเพชรจริงเหรอ
ว้าว
เฮ้ยเพชรจริงๆด้วย
เพชรโอ้เป็นเพชรหมดเลยครับแล้วของในตัวเขาหายไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย เอาเขาก็เหมือนกันอ้าวมันยึดเขาเหรอเจ้าเพชรโง่
มัน โอเคเดี๋ยว เขาว่าเราต้อง spawn point ตรงนี้นะที่รักเดี๋ยวเขาขอ spawn point เป็นหนึ่งนะ spawn point SA จึ๊บนะ
โอเคสวย
ต่อไปเราก็จะแบบว่าต้อง parkour ผ่านด่านใช่ไหมถึงจะออกไปได้
แกเขาไม่ผ่านแน่เลยเขาปลากลัวไม่เก่ง
ที่รักเดี๋ยวเขา TP ที่รักเองเดี๋ยวเราต้องไปก่อนนะโชว์ความเทพให้
<laughs>
FC รู้
โอ้ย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 ที่รักอย่าบังนะจะไปแล้วนะ
ได้เลย ได้เลย
สามสองหนึ่ง กลัว
<laughs> ที่รักไปเร็วเนี่ยลองอ่านลองกระโดดบอกนี้ เฮ้ยโคตรเทพ
เฮ้ย
ไหนบอกกันนี้ไปได้ไหม
เขาได้ยินเสียงซอมบี้
ใช่เหรอ ไม่กดกระโดดล่ะ
ไม่รอด มันกระโดดไม่ติด
นี่เดี๋ยวเขาทำให้ดูนะ
เป็นพิมพ์ลนน่ะ
อาจืบ
ทำไมดูง่ายจังวะ
อาจืบ easy กันมากๆเลยอาจืบอ้า
ฮะ
easy กันมากๆเลย
ฮะ easy มากๆเลย
โอ้ยตาย
อันนึงนะเขาต้องหามุมกระโดด
โอ้ย
อันนั้นมันไกลเกินไป
ฮึบ
ใครมันจะไปถึงวะ แกกัน
<laughs>
ใครมันจะไปถึงวะเนี่ย
ที่รักเขารู้สึกมันอึดอัดมากเขาอยากออกไปจากที่นี่มากที่รักต้องรีบเข้าใจไหม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยทีเราไปถึงจุดนั้นให้มันรอดก่อนเถอะแล้วทีเราค่อยทีพีเอาก็ได้
ฮึบ
2 hours later.
ไม่นะ
เฮ้ยไม่ตายเฉยเดี๋ยวตรงนั้นแหละคือจุดตัดสิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ อันนี้ฉันต้องรอก่อนนะให้รอให้เขา
A few moments later.
โอเคที่รักเลือดเขาเริ่มหิวแล้วตอนนี้
<laughs> เคยไปก่อนอ่ะเขาแล้วกันนะเขาอยู่วีกว้าง
เออใช่ เอ้ยที่รักรีบไปเร็ว
เฮ้ย
ฮึบ
สวย
โอ้ย
spawn point ก่อน
โอ้ย spawn point ก่อนที่รักเดี๋ยวเขา spawn point ให้นี่มา
เย้ โหยากมาก
อู้ ไอเด็ก เขาเจอใครไม่รู้หน้าคุ้นๆ
เฮ้ย เอ้ยทำไมเหมือนเดี๋ยวนะทำไมมันเหมือนเบต้าเลยวะ
เดี๋ยวนะ หน้าตาคุ้นๆหรือว่าคุณจะเป็น
นั่นสิ
อ้าวเบต้าเอ็มมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนี่
เบต้า
สวัสดีถ้าเจ้าอยากออกไปจากที่นี่ก็หาของมาให้ฉันสิเบต้าพูดแบบนี้เหรอวะน้อง
เอาเบต้า <laughs>
หาของเหรอ
ยังไงอ่ะ
นี่ไงเราต้อง
ของมีอะไร
craft เขาเรียกว่า stone pickaxe แล้วเราก็จะได้รหัสอ๋อมันต้องใช้รหัส
รหัสอะไรอีกอ่ะ
นี่ไงรหัส
อ๋อ แล้วเราต้องขุดไม้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะต้อง craft เขาเรียกว่า stone pickaxe ไงหวานเข้าใจปะ
โอเค ได้
craft เป็นใช่ปะ
ได้อืมเป็น <laughs>
เป็นหรือเปล่าก็แค่ที่ขุดหินเองนะ
เป็น เออเป็น
นี่เก่งมากเลยครับ
มาฮึบ
เดี๋ยวนะ stone pickaxe
สติ๊ก
แล้วก็แลก pickaxe เหล็กโอเค
ก็แรกเดี๋ยว
จึ๊บ
คุณมาเผื่อกันเลยมา
ได้เลย
ไม่ใช่ไม่เหล็กจริงเหรอต้องเป็น diamond ดิเพราะว่าตรงนี้เป็น diamond
ไม่ต้องเอา pickaxe หินไปแลก pickaxe เหล็ก
อุ้ย
นี่เบต้าเอ็งคิดได้ไงวะน้องแล้วทำไมเอ็งถึงติดอยู่ที่นี่วะโอ้พอดีผมโดนแฟนทิ้งอะครับ ช่างมันเถอะเบต้าเดี๋ยวเบต้าค่อนข้างจะแหบ
เอา pickaxe หรือเอาขวาน pickaxe ใช่ไหม
pickaxe เนี่ยก็กดที่ขวาดูตรง NPC ได้เลย นี่แล้วก็มาเอาเพชร3เม็ดไปแลกรหัสนะครับนี่ขุดเลย
โอ้ เอาไงอ่ะตรงนี้หรอ
รู้สึกว่ามี 3เม็ดพอดีด้วยนี่
อ่าฮะ
แล้วเราขุดตรงนี้ได้บอกว่าหวาน
ตรงไหนเหรอ
โอ้
<laughs> ไม่ได้ก็
เราได้ขุดตรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับ
ไม่ ไม่ว่าจะไงล่ะ
ใช่เราขุดตรงนี้ตั้งแต่แรกนี่ขุดกลับบ้านเนี่ยเผื่อแบบรวยไง
อ่ะ
แบบ rich
ช้ามาก
rich rich
แล้วแบบถ้าสมมติมีปลากลัวอีกแล้วก็แบบแอบขุดไปไหมแอบขุดแบบต่อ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 ไป
ใช่ ต่อไปเรามาแลกรหัสกันนะครับนี่ได้รหัสมาแล้วหวาน
เขามันจีเนียส โอเค
1352โอเค
หนึ่งสามห้าสองหนึ่งสามห้าสอง
ใส่ไปเลย นี่ไง
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันเลเซอร์ไม่ใช่เหรอ
โอ้นี่มันห้องเลเซอร์นี่ว่ะที่รักนี่เข้ามาเร็วจิ๊บโอ้เลเซอร์
<laughs> โอ้ แต่เขามัน easy นะว้า easy นะ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น
เลเซอร์ล่องหน
ใช่เหรอเออเราต้องดูตรงจุดดำๆไง
โอ้ไม่นะ
ไอ้จุดข้างๆฝาโอ้เขาเพิ่งพูดว่า easy เป็น โอ้แย่ว่ะโอ้ยโอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีนี่เนี่ย
ทำไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อมันบั๊กเมื่อกี้โอเค จิ๊บ กลัวโอ้ยนี่เราทำคอนเทนต์มาแบบนี้ ที่รักเทียบมา spawn point ดีกว่ามาจิ๊บ
มันล่องหนจริง
มา นี่ไงที่รักมาตรงเขาที่รักอยู่ไหนเนี่ย
ๆมันล่องหนจริงโอ้ยขี้เกียจเปิดประตู
TP 4GaNZe
หนึ่งสาม
มาเร็ว
เพิ่งหนึ่งสาม
ต้องกระโดดไปตรงนี้นะที่รักคือ
เดี๋ยวไปก่อนนะ
นี่ My Midnight ผมคือ
กระโดดเหรอ
My Midnight นี่ที่รักทำคอนเทนต์แบบ My Midnight นะครับเราจะมาเขาเรียกว่าลอช่องเรเซอร์
เย่โอเคครับ โอเคครับ
โอ้ที่รักเขาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวชิบหายเลย
ได้อ่ะโอ้ my god ดูตูดก็รู้แล้วว่าตัวอะไร
โอ้ดูตัวของมันสิรู้สึกมันคือ SCP อะไรก็ไม่รู้นะครับ
จับไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคเราต้องมองหน้ามันตลอดไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้มีลูกซองในนี้ด้วยที่รักเก็บลูกซองมา
โอ้
เราคงต้องสู้กับมัน
งั้นเขาก็รู้สินะ นั่นสิ
ใช่แล้ว
เอ้ยมีสามอันเราเอากระสุนอันที่เราเอาอีกครึ่งหนึ่งนะ
ก็บอกเดี๋ยวก็พอที่รักมันอยู่ไหนมันโอ้อุ่นจะบอกว่ามันเป็นมิตร
ว้า เราต้องมองมันเราต้องมองมัน
โอ้ยที่รักมันเข้ามาได้ไงที่รัก
ว้า มอง
ที่รักฆ่าเขาโอ้ย
นั่นแป๊บนึงเออ
ที่รัก มันที่รักฆ่าเขาอ่ะ
ใช่เหรอแต่เขายิงมันนะ
ก็บ้าแล้วแกยิงเขาตายเนี่ย
ใช่เหรอ
โอ้ย
โอ้ยขี้เกียจเหรอ
เอ้ย
หนึ่งสามห้าสอง
ทำไมมันอึดจังวะ เอ้ยทำไมมันอึดจังวะ
โอ้ my
2 hours later.
โอ้ด่านนี้ค่อนข้างยากนะ
ยังไม่ทัน spawn point เลย
ครับด่านนี้ค่อนข้างยากนะครับด่านนี้ค่อนข้างยากนะครับด่านนี้ค่อนข้างยากนะครับ
โอ้เอาไงดีวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย
ค่อนข้างยากนะครับตอนนี้โอ้โห
A few moments later.
ปลากลัวหนีไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
โเนี่ย
ที่รักมันอึดมากเลยอ่ะ
ใช่
โอ้มีอีกตัวด้วยในห้อง
แก เอื้อ
โอ้ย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 อยู่ไหนเนี่ยที่รัก
แกหมดยัง
โอ้ย มาช่วยเขาหน่อยมาช่วยเขาหน่อย
ทีพีเขาหน่อยเขายังติดอยู่ตรงเลเซอร์อยู่เลย
ที่รักก็ปากลัวมาสิ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขา ไม่เอา
ปากลัวที่ทำไม่ได้หรอว่าโคตรกากเลยหวาน
นี่แน่ ย่าตกใจเบิร์ด อุ้ยที่เรายิงเขา
นี่ ไม่มีอาหารว่ะ
เออไม่ใช่ spawn point ตรงนี้ดีกว่า
ว้าวแบบนี้ค่อนข้างยาก
อืม
ยากมากๆเลยทุกคน โอ้
โอ้โอ้โหเขาบอกแล้วว่าให้แบบขุดบล็อกมาเราจะได้แบบว่า
ปาพอย เราก็มีบล็อกนะ
ไม่นะ เขามีหกอัน
แต่เราไม่โกงเลยเราจะทำตามเกมนะครับเดี๋ยวมันจะเรียกว่าไม่แฟร์นะทุกคน ฮึบ
อือฮะ ไปก่อนเลยโอ้โห
ฮึบ
ฮึบเอือก อันแรกก็ยังไม่รอดเลย
โอ้
โอ้ยเออ
ยใครมันเป็นคนแบบ ทำมันเนี่ยมันอาจจะมีราชาเพชรอยู่ก็ได้นะ
นั่นสิ
ฮึบ
ไม่ เอฟเฟกต์ไฟยังอยู่เลยไหมนะ
นี่เขาใกล้ถึงแล้วฮึบ
ฮึบ
ฮึบ
ยากมากเลยอ่ะ
ที่รักเขาใกล้ถึงแล้วเออเออ
เย้สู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 ้
โอ้โอ้โอ้อย่าตาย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 ขอร้องขอร้องขอร้อง
สู้สู้ แข็งใจไว้
โอ้เขาไม่ตายที่รักแต่เขามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เอือ
สักทีมา
ทำไมเขาโดดทำไมมันโดดไม่ช้าเอ้ยโดดไม่ช้าเลยโดดไม่เร็วเหมือนแก้ว
ที่รัก ก็ที่รักกากยังไงล่ะ ทีมาเร็ว
อ้าวแล้วทำไมเขามาเกิดข้างนอก
ที่รักไม่ spawn point ยังไงที่รักมา TP มา
เขา spawn แล้ว
ฮึบ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อ๋อนี่เป็นโอ้โห
เอฟเฟกต์ไฟยังไม่หยุดเลย
ค่อนข้างเขาเรียกว่ายาวไกล ไป
โคตรเลยแหละ
เออ นี่ผมคือเทพแห่งการปากัว
ไปไงดีวะเนี่ย
นี
แล้วหวาน่ไม่ชอบปลากลัวด้วยแล้วให้มาเล่นปลากลัวคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะคนสร้าง map
ใครสร้างแมปอะ
นั่นอ้า
ราชาพิษอย่างนั้นเหรอ นี่เขามาถึงตรงนี้แล้วหวานนี่ spawn
<laughs> แง่
เขาขอ spawn point ก่อนเขากลัวตกตายมากเลยอันนี้ พูดได้ขาดคำ
เยื่อ โอเคสวย
โอ้ยพูดไม่ทันขาดคำผมนี่ถึงกับตกไปเลยนะครับ
เพื่อ อ่ะโอเคเขา spawn point ตรงนี้ดีกว่า
โอเค
กว่าจะมาถึงจุดนี้มันช่างยากเย็นแสนเข็ญ
ฮึบ
2 hours later.
นี่ จึ๊บ
เกือบตก
อ้า
โอ้แย่ว่ะโคตรไกลเลย
เอ้ยที่รักที่รักต้องเชื่อว่าตัวเองทำได้นะเว้ย ไปแล้วแป๊บนึงพักก่อน
A few moments later.
เออที่รักเขาผ่านแล้ว
เดี๋ยวเรา spawn point ละเนาะเขาอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเขาขอลองโดดก่อน
อ่าฮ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 ่า เขาผ่านแล้วเว้ย
นั่นสิเขาก็ว่าเหมือนกัน
ว้าวก็เจอเรียกว่าอะไรเด้งดึงด้วยที่รักเขาเรียกว่าสลาม
ลาหมอขอ spawn point ก่อนนะ
ที่รักมาดู ดิสลาม ที่รักมาดูสลามดิ
ไหน
นี่ไง
ว่าเออ ไว้ไม่ตาย
อ้าวมันไม่ตายอยู่แล้วที่รัก
เขาเอาลูกซองยิงแกแน่ อุ้ยแกเขายังไม่ได้ยิงแกเลย
โอ้ย
แกทำไมฮึ
โอ้โหโอ้นี่คืออะไรกันเนี่ย
ไอ้บ้านี่
นี่คือ
โอ้แล้วมันอืดด้วยนะเออ
เฮ้ยนี่คืออะไร
อะไรหรอ มันเป็นแบบแล้วแต่ดวงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องใช้ดวงที่รักก่อนอื่นต้อง
โอ้อันนี้ก็
spawn point spawn point ก่อนเดี๋ยวก็ตายหรอก
ละ <laughs> โอเค
มันต้องไปทางไหนไปข้างบนจะไปข้าง
โอเคทีแล้วเป็นหนูทดลองให้เขา
ก็เขาว่าต้องไปทางน้ำเลยที่รักต้องไปก่อน
<laughs> ไม่ <laughs> อ่ะได้เดี๋ยวขอดูก่อนกัน ไอ้โอ้ไอ้อือ
ไม่ได้ที่รัก
ขอลายไซด์ดีเออโอเคว่ะไม่น่าโง่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้
<laughs>
เขาว่าทางนี้อะได้
ไม่ว่าจะไม่ ละ
โอ้นี่ไงได้เนี่ยเขาผ่าน
เลิกความพยายาม ทำไมอ่ะ เขาก็ไปตรงนั้นนะตอนแรกอ่ะ
นี่ แบกกากไงล่ะเรียกรีบมาเร็ว
เอฟเฟกต์ไฟยังไม่หายงั้นขอห้า
ต้องไปทางขวา
เขาก็ไปแล้วเขาก็ยังตายอยู่เลย
แกก็มาดิ
อย่า อ๋อสวย
นี่ไง
โอ้โหหลอกนี่ว่าก็นึกว่าต้องขึ้นบนขึ้นล่าง
นี่คืออะไรอ่ะ นี่มันบล็อกล่องหนนี่ว่าเขาวงกต
อะไรเหรอ อ๋อใช่จริงๆด้วย
เราจะไปทางนี้
เนี่ย ตรงนี้
จึ๊บเอาเขาตันเอาเขาตัน
อ้าว เขาก็ตัน
ต้องไปทางแกอ่ะ
เขาก็ตัน
อ๋อทางนี้
ว่าเอออะไรเนี่ยโอเคเขาตรงนี้ตันแล้วตรงแกน่าจะไม่ตันแล้วก็ต้องแบบเราต้องเอ้ยนะ
เอ้ยทำยังไงเอ้ยทางนี้แล้วกันโอ้โอ้นี่ไง
เขา ไหนเขายืนตรงนี้
A few moments later.
ไม่มีอะไรเลยอะไรวะเนี่ย
นี่ไงเอ้ย
อ๋อใช่เออใช่
อะไรกัน
ไอ้คนสร้างแบบเอาตันเอาตันเถอะ นะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้วโอ้มีชุดเกราะแล้วด้วยที่รัก
อะไรวะ
มีชุดเกราะ Power Puff Girl แล้วด้วย
อะไรวะ แป๊บนึงนะ <laughs> เขา
ทางนั้นแหละ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเนี่ยทางนี้นี่มาเร็วมาเร็ว
โอเคโอเคโอเค
นี่
มาแล้ว
หยิบชุดเกราะ Power Puff Girl มา
โอ้ ดูก็รู้แล้วว่ามันอันตรายแน่
นี่แล้วก็เราก็ reload กระสุนให้เรียบร้อยเขาว่าจะมีอะไรอันตรายอู้มีกิ้งก่ายักษ์อยู่ที่รัก
ๆขอสำรองไว้ก่อน โอเคตรงอันนี้เขาขาดอะไรวะเสื้อมีเลยอ๋อรองเท้า
<laughs> มันจะกัดหรือเปล่าวะ
โอ้ยน้องน้องน่าจะใจดีน้องน่าจะน่ารัก
น่าจัดการมันเลย
คิดว่านะ
จัดการมันเลย
เอิ่ม3 2 1ค่ะอ้าวไม่เปิดให้เขา
จึ๊บ นี่ไงน้องกิ้งก่าโอ้ยแกยิงเขา โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันค่อนข้างจะโหดเลยทุกคนมันค่อนข้างที่จะโหด
อุ้ย เอ้ยน้องเป็นจระเข้ผสมหนู อุ้ยตายยากด้วย
ทำไมมัน หนูยังไงวะมันเหมือนหนูยังไง
ตายยาก อึดมากหน้ามันเป็นหนูแกอะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยลูกซองเลยนะเอ้ยนี่ไง
น้องนอน อุ้ยนอนดรอปสมุดรหัส
โอ้เหนื่อยชิบเลยเปิดเลย
2546 นี่ไง
อะไรเนี่ย
คุณชนะแล้ว
คุณชนะแล้วเย้ อ้าวอะไรอะ
ว้าว
อะไรหรอ เย้
โอเคทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็ชนะนะครับทุกคนนะถ้าอยากให้ทำอีกหรืออยากให้แบบเอาพิรอนในบล็อกอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะก็คลิปนี้ขอสัก
โอ้ กันแล้วเนี่ย ใช่แล้ว
5,000 ไลค์ทุกคนถ้าไม่ถึง 5,000 ไลค์พี่ไม่ทำ EP ต่อไปแน่นอนครับ EP ต่อไปจะเป็นแบบว่า เข้าไปใน Iron Golem ไหมที่รัก
อ๋อได้ได้ได้
นี่ทุกคนเป็นไงเข้าไปใน Iron Golem นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
ได้ได้
see you again นะครับผมบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
แย่